สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ วันนี้มาพบกับนัทสึอีกแล้วนะคะ วันนี้นัทสึจัดมาให้เป็น Isuzu D-Max เช่นเดิมเช่นเคยนะคะ เนื่องจากว่าช่วงนี้ D-Max เนื้อหอมมากลูกค้าได้ปล่อยนะคะ ครึ่งต่อครึ่งกับเชฟโรเลตเลยนะคะ ตีคู่เป็นรถขายดีในร้านนะคะ ที่แบบว่ามาแรงในตอนนี้เนาะ วันนี้นะคะนัทสึก็จัดมาเป็น Isuzu D-Max นะคะ คันนี้เครื่อง หนึ่งจุดเก้า แอล ดี เอ นะคะ ตัว แอล ดี เอ เป็นตัวรองจากตัว Z เนาะ คันนี้นะคะ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด รถใหม่นะคะ ปี ยี่สิบเอ็ด ไมล์เพียงแค่ สี่หมื่น กิโลเท่านั้นนะคะ ไมล์น้อยนะคะ ใช้งานมาน้อยด้วย แต่ว่า ตัวรถเดิมๆ ไม่มีแต่งซิ่งแต่งท่อมานะคะ คันนี้นะคะก็จะเปิดราคาขายอยู่ที่ สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อนตลอดสัญญา คันนี้เริ่มต้นอยู่ที่ เจ็ดพันสามร้อย บาทฟรีดาวน์นะลูกค้า ถ้าลูกค้าอยากจะผ่อนถูกลงนะคะ แนะนำนะคะ ใครไหววางเงินดาวน์เพิ่มดีกว่า เพราะว่าตอนนี้นะคะ เนื่องด้วยเศรษฐกิจเอ่ยใดๆเอ่ยนะลูกค้านะ อนาคตไม่แน่ไม่นอนนะ เอาแบบผ่อนถูกไว้ก่อนดีกว่านะคะ ได้ปีใหม่แบรนด์หลักไปใช้ด้วยนะ ถ้าดาวสักหนึ่งหมื่นนะคะ ลดลงสองร้อย ดาวหนึ่งแสนลดลงสักสองพันนะคะ ก็ไหวเท่าไหร่เอาเท่านั้น แต่ถ้าเกิดว่าใครอ่ะมั่นใจว่าผ่อน เจ็ดพัน กว่าบาทเนี่ย ไหวอยู่แล้วก็ฟรีดาวไปได้เลยกับคันนี้นะ โอเค เดี๋ยวนักสือพาไปดูรถนะคะ คันนี้จะเป็นสีขาว กระจังหน้านะคะ เป็นเขี้ยวฉลามโครเมียมนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับ ไฟนะคะ เป็นไฟโปรเจคเตอร์คำว่าไฟโปรเจคเตอร์นี่ข้อดีของเขาคือเพิ่มแสงสว่างอีกระดับหนึ่งในยามกลางคืนนะ ซึ่งจะต่างจากตัวฮาโลเจนธรรมดานะคะ คันนี้เนาะก็ด้านล่างนะคะ ก็จะให้ไฟตัดหมอกมาด้วย ซึ่งจะได้เฉพาะตัว แอล ดี เอ ขึ้นไปถึงตัว Z ถ้าเป็นตัว S จะไม่ได้ไฟตัดหมอกนะคะ ก็ถือว่าให้ฟังก์ชันมาเยอะเหมือนกัน ขออภัยในความเสียงดังด้วยนะคะ ลูกค้าถัดมานะคะ จะเป็นล้อแม็กอลลอยลายนี้เป็นลายติดรถจากศูนย์ของเขานะ แล้วก็มาพร้อมกับยางนะคะคันนี้ ยางซีรีส์ดูตรงไหน สองหนึ่งห้าทับเจ็ดศูนย์ อาร์ นะคะ สิบหก ลูกค้า อันนี้ก็ไม่เข้าใจความหมายเหมือนกันนะ แต่ว่าเชื่อว่าคนที่มีความรู้เรื่องยางน่าจะเข้าใจนะคะ โอเค เดี๋ยวไปดูนะคะ คันนี้กระจกข้างมีไฟเลี้ยวให้ด้วย ข้อดีนะคะ ก็คือเวลาเลี้ยวเวลาอะไรเงี้ย มันคือเขาเรียกว่าอะไรนะ มันเพิ่ม มันเพิ่มความปลอดภัยให้อีกนะคะ ลูกค้า ถ้าเป็นตัว S จะไม่ได้ไฟเลี้ยวให้ แล้วก็ภายในคันนี้นะคะ กระจกข้าง จะเป็นระบบไฟฟ้าทั้งระบบเลย แคปเปิดได้เนาะ สะอาดมากใหม่มากเลยข้างใน เหมือนรถแบบผ่านการใช้งานมาน้อยอะค่ะ เบาะจะเป็นเบาะผ้านะคะ เดี๋ยวสตาร์ทรถให้ดู รถเดิมโรงงานไม่แต่งท่อแต่งซิ่งนะคะ ประกันนี่น่าจะแบบว่าอยู่สบายเลย คันนี้ไม่สี่หมื่นสามเนาะ ปียี่สิบเอ็ดนะคะ แล้วก็ อันนี้น่าจะเป็นกุญแจสำรองของเขานะ มีมาให้สองดอกนะ แล้วก็พวงมาลัยคันนี้มัลติฟังก์ชันหนึ่งข้างมีปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงโทรเข้าโทรออกนะคะ แล้วแล้วถัดมานะคะ จะเป็นหน้าจอหน้าจอของเขานะ ถ้าเป็นตัว L นะคะ ขนาดมันจะเล็กถ้าเป็นตัว Z นะ มันก็จะแบบว่าเต็มจอกว่านี้นะคะ นี่เชื่อมต่อบลูทูธได้ฟังเครื่องเล่นต่างๆได้หมดเลย แอร์เย็นฉ่ำเลยนะคะคันนี้ ถัดมานะคะ อันนี้จะเป็นเกียร์เกียร์หก speed เนาะเดี๋ยวให้ดูว่ามีกล้องถอยไหม คันนี้นะคะก็จะได้กล้องถอยมาด้วย ซึ่งถือว่า ความปลอดภัยนะคะก็เพิ่มมาอีกระดับหนึ่งใครที่แบบถอยยังไม่เก่งนะคะ ใช้ตัวช่วยเป็นกล้องถอยนะ จะได้ชัวร์นะลูกค้านะ ฝั่งนี้นะคะจะมีช่องใส่แก้วน้ำสองช่อง แล้วก็มีช่องใส่เอกสารให้ ด้านบนนะคะ จะมีช่องใส่แว่นตา โห ถุงกันแดดยังไม่แกะเลยลูกค้า ฝั่งคนขับนะคะ มีกระจกให้ ฝั่งคนนั่งก็มีให้นะคะ ถือว่า จริงๆไม่จำเป็นต้องเอาตัว Z ก็ได้ ราคาย่อมเยานะคะคันนี้ ถัดมานะคะแถบเปิดได้แล้วน็อตเดิมโรงงานด้านหลังจะเป็นเบาะหนัง หน้าเบาะผ้าหลังเบาะหนังนะคะ ชุดบล็อกแม่แรงยังอะไรยังอยู่ครบอยู่เลยนะ ตะเข็บเอสอาร์เดิมๆโรงงานจ้า คมชัดเจนคมชัดลึกนะคะ สังเกตได้เลยลูกค้า คันนี้บางเดิมทั้งคันนะคะ ด้านหลังไฟท้ายเนี่ยรักษาเก็บรักษาไว้ดีๆนะลูกค้า เพราะว่ามันถูกขโมยบ่อยมากอ่ะด้านท้ายนะคะ ก็กันชนท้ายยังอยู่นะคะ ขึ้นลงสะดวกนะ แล้วก็นี่นะคะ จะเป็นจุดเอ่อกล้องของกล้องกล้องกล้องหลัง เดี๋ยวให้ดู liner คันนี้นะคะเม็ดอาร์คท้ายเดิมๆนะคะ แล้วก็ liner เป็นตรงรุ่นเลยแม็ก liner สังเกต liner ไม่บุบไม่ช้ำนะคะ คือรถไม่ได้ผ่านการบรรทุกของหนักใดๆมานะลูกค้านะ และคันนี้นะคะไม่ได้มีการพลิกคว่ำจมน้ำไฟไหม้มาแน่นอน รับประกันได้เลย ฝั่งคนนั่งนะคะ ก็น็อตประตูเดิมๆนะ แล้วก็นี่เม็ดอาร์คคมชัดเจนนะคะ เดี๋ยวให้ดูว่า ตรงนี้จะมีช่องใส่ของ นะคะ เล่มเล่มก็ยังอยู่ เล่มยังอยู่นะ คู่มงคู่มือนะคะ ลูกค้าสามารถเปิดดูได้เลย โอเค เดี๋ยวไปดูหน้าห้องเครื่องกันนะคะ ว่าเดิมไหม พาดูแบบชัดๆละเอียดละเอียดเลยลูกค้าคือลูกค้าต่างจังหวัดเราเข้าใจแหละไม่ได้มีเวลามาดูรถกับเราเนาะเราก็ให้ดูแบบว่าคมชัดไปเลยนะคะ จะได้เชื่อใจไว้วางใจกัน หน้าห้องเครื่องนะคะคันหน้าเดิมๆคันนี้น็อตเดิมไม่มีประวัติการแกะการถอดนะคะเบรก เอ บี เอส ให้มาเพิ่มความปลอดภัยอีกเนาะแผ่นกันความร้อนอยู่ครบนะคะ อ่าแบตเตอรี่เก่าเราเปลี่ยนให้หนึ่ง คันนี้นะคะแผ่นเพจอยู่ฝั่งนี้มาร์คชอล์กสีชมพูตรงเป๊ะเลยนะคะด้าน อ่าด้านบนก็ยังมีสติกเกอร์นะคะการบำรุงยังอยู่ ยังอยู่ครบนะไม่รู้ว่าจะเอามือค้ำไว้ทำไม อ่ะ สวยๆเดิมๆราคาดี เจ็ดพันสามร้อย ตลอดสัญญาได้ปีใหม่ไม่เพียงแค่ สี่หมื่น กับคันนี้นะคะ Isuzu D-Max เครื่อง หนึ่งจุดเก้า แอล ดี เอ นะคะราคาเงินสดอยู่ที่ สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะเริ่มต้นฟรีดาวน์ผ่อน เจ็ดพันสามร้อย เนาะซื้อรถกับเรานะคะไม่ว่าจะเป็นค่าจัดค่าโอนภาษีพรบประกันเราทำให้หมดลูกค้านะก็คือออกไปนะคะพร้อมใช้งานเลยนะลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดเหนือกลางอีสานใต้ออกตกมีบริการทำสัญญาถึงที่ฟรีส่งรถให้ฟรีนะคะแล้วก็รถเข้ามานะคะเรามี ฝ่ายซ่อมบำรุงคอยดูแลรถให้ลูกค้านะคะตั้งแต่เข้ามายันส่งมอบนะคะก็จะมี คิว ซี out นะคะคอยตรวจสอบให้อีกรอบหนึ่งรับประกันได้เลยว่าได้ไปลูกค้าไม่ผิดหวังแน่นอนเนาะส่วนใครนะคะที่เข้ามาดูใหม่นะคะก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่องนัทซึด้วยนะคะเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่จะเข้ามาเนาะแล้วลูกค้าท่านไหนสนใจอยากจะดูรูปรถอยากจะคุยรายละเอียดนะแสดงเพิ่มเติมด้านล่างมาได้เลยนะคะก็จะมีรายละเอียดทั้งเบอร์โทรแล้วก็ลิงก์นะคะปักไว้ให้แล้วเนาะนะคะเรามีบริการทำสัญญาให้ถึงที่ส่งรถให้ฟรีถึงบ้านจ้า